การตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่า อืม
earthsafe เนี่ยจะส่งทอดตั้งแต่ตลาดล่าง ตลาดกลาง
อ่า
แล้วก็ตลาดบนให้กับเกษตรกร
อืม
อยู่ที่ว่าเกษตรกรท่านนั้นจะมีศักยภาพ
อืม มีความพร้อม
มีความพร้อมพอที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
อืม
ไปสู่ห้างสรรพสินค้าทางคุณไก่นะครับสันหจุฑาจิราธิวัฒน์เนี่ยก็ช่วยเหลือพวกเราเต็มที่
อ่า ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหกจังหวัดปทุมธานีครับบรรยากาศด้านหลังของผมร่มรื่นเหลือเกินครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวิศวกรหนุ่มนะครับซึ่งผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรนะครับในการทำการเกษตรตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ อดุลครับสาเหตุหนึ่งในการที่ตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรเพราะเห็นความล้มเหลว
ครับ
ของการทำเกษตรแบบพึ่งพาเคมี
ครับ
นะ ยังมีอีกสาเหตุไหมฮะมีอีกหลายสาเหตุไหมฮะในการที่ทำให้อดุลเนี่ยตัดสินใจมาเป็นเกษตรกร
คือผมมองดูว่าพื้นที่การเกษตรของเราเนี่ยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ อืม อือฮึ
น่าจะสร้างผลผลิตสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้มากกว่านี้
ครับ
ด้วยขณะที่เราเรียนเนี่ยก็ได้ศึกษาในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาห้าระดับต่างๆเนี่ย
อืม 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 อืม
เราก็ได้เรียนรู้มาแต่ก็ยังไม่เคยมาปฏิบัติแต่รู้อย่างเดียวว่าการน้อมนำทฤษฎีต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้เนี่ยจะทำให้การดำรงชีวิตภาคการเกษตรเนี่ยดีขึ้นได้
อืม ครับ สามารถยืนด้วยตัวเองได้
ใช่ครับตอนนั้นเราเริ่มที่จะศึกษาในเรื่องของวิชาการและ
อืม ครับ
เราเริ่มที่จะมีอุดมการณ์และแต่ยังไม่มีประสบการณ์เพราะว่าก็ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องมาช่วยพ่อแม่
อืม ครับ อะไรเป็นสาเหตุทำให้อดุลสนใจไปศึกษาแนวคิดพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดจุดจุดเริ่มต้น
คือ จุดเริ่มต้นที่ที่ที่ทำให้เราสนใจเนี่ยก็คือหนึ่งคือปัญหาที่บ้านของเราเนี่ยแหละปัญหาของ
อืม เริ่มจากปัญหา
ใช่ครับ
เราจะหาแนวทางแก้
ใช่ด้วยหนี้สินเจ้าหนี้นอกระบบในระบบที่มันลุมล้อมเข้ามาถาโถมและรายได้ที่มันไม่ค่อยจะได้เหมือนกับคนอื่นเขา
อืม อือฮึ อืม อืม
ก็เลยเป็นเป็นสาเหตุที่ว่า
ครับ
ทำยังไงเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
อืม
ทำไมเราจะต้องมีความสุขให้เหมือนกับที่อื่นที่เขาเป็นกันให้ได้
ครับ การศึกษาของอดุลเนี่ย
ครับ
ศึกษาจากตำรา
ครับ
ศึกษาจาก YouTube หรือยังไงฮะ หรือหรือเข้าไปฝึกอบรมไปอะไรที่ไหนยังไง
อ่า พอผมตัดสินใจลาออกจากการเป็นวิศวกรมาสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำให้ได้ก็คือ
อืม อืม
ผมจะต้องไปศึกษาบุคคลต้นแบบ
อืม
บุคคลต้นแบบที่สามารถนำพาในเรื่องของการดำรงชีวิตทางด้านศาสตร์ของพระราชาเนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบให้ได้
อืม อืม
ก็เลยนึกถึงท่านแรกเลยก็คืออาจารย์ยักษ์วิวัฒยกำธร
อืม อืม
ได้ไปศึกษาอบรมอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องชลบุรี
พูดง่ายมากเอื้องเนี่ยเหมือนกับโรงเรียนแห่งแรก
ใช่ครับ
ในเรื่องเกษตรที่อดุลได้เข้าสู่กระบวนการนี้
ใช่ ใช่ ก็เลยได้ไปฝึกปฏิบัติได้ไปฝึกทำตอนนี้อุดมการณ์เต็มเปี่ยมแล้ว
นะ อ่าฮะ อ่า ถามมา
ครับ
ที่ของอดุลมีกี่ไร่ตรงเนี้ย
ที่ทั้งหมดมี ยี่สิบหก ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่สปก.
โอ้เยอะนี่นะอ่า อ่าฮะ
เป็นพื้นที่พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืมครับครับ
มอบให้มาทำการเกษตร ก็เลยมามองในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อันดับแรกที่จะกลับมาปรับเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็ดึงในเรื่องของการทำเกษตรแบบอินทรีย์เข้ามาทดแทนการทำเกษตรแบบเคมีของพ่อของแม่
อืม อ่า อ่า อืม
ก็เลยเริ่มที่จะทำฟาร์มเห็ดก่อนอันดับแรกเพราะว่าเรามองว่าอันไหนที่อยู่
อืม อ่าฮะ
ใกล้ๆตัวของเราใกล้ๆบ้านและทำขนาดเล็กสามารถที่จะสร้างผลผลิตได้
อืม
แล้วก็ขยายมาในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงปลาการสร้างแหล่งน้ำ
อืม อืม
ด้วยทฤษฎีใหม่ต่างๆเนี่ยที่เข้ามา
อืม อืมคือพูดง่ายว่ามาถึงเนี่ยไม่ได้เริ่ม พลิกผืนแผ่นดิน ยี่สิบหก ไร่เนี่ยให้เป็นสวนเกษตรแบบพอเพียงผสมผสานทันที
ใช่
อ่าเริ่มจากการทำเห็ดก่อน
ครับ
ใช้เวลากี่เดือนกี่ปีในการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ยอมรับว่า หนึ่งร้อยตารางวาสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวได้
ผมใช้ระยะเวลาตั้งแต่ต้นปี ห้าเก้า มาจนถึงปลายปี
ปีฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งปีที่พิสูจน์ให้ท่านได้เห็น
อ่า หนึ่งปีนี่คุณพ่อคุณแม่ยอมรับเลยว่าเฮ้ย
ว่า ยอมรับเลย
ไอแนวคิดแบบนี้มันใช้ได้
เพราะว่าช่วงที่รอข้าวเจริญเติบโตรอข้าวเก็บเกี่ยวเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่มีรายได้เลย
อืม
แต่เขามีรายได้จากการขายดอกเห็ดของเรา
อ่า
มีรายได้จากพืชผักสวนครัวที่ผมเอาไปขาย มีแม่ค้ามารับซื้อต่างๆ
อ่า
ตอนนั้นเริ่มที่จะผลิตก้อนเชื้อเองด้วย
อ่าฮะ อืมอืม
ก็มีคนมาสั่งทำก้อนเชื้อนู่นนี่นั่น ก็มีรายได้จากตรงนั้นมาเป็นกอบเป็นกำ
อืม ครับ
และพอตอนท้ายไปเก็บเกี่ยวข้าวในนาปรากฏว่าขาดทุน
อ่า
แต่ก็ไม่เสียใจ เพราะว่าก็มีเงินจากตรงนี้คอยหล่อเลี้ยงอยู่
อย่างน้อยก็มีอย่างน้อยก็มีเงินเห็ดเนี่ยช่วยเหลือเจือจุนครอบครัว
ใช่ ก็เลย
อ่า
มองเห็น
ครับ
แล้วก็อนุญาตว่าเอาล่ะ
อืมครับ
ถ้าเราสามารถทำได้พิสูจน์ให้เขาเห็นได้
ครับ
ก็ลองปรับเปลี่ยนพื้นที่ดู
ก็พูดง่ายพอปีหนึ่งอ่าใช่ไหมฮะห้าเก้าเราเริ่มลงมือ
ใช่ ใช่
พอพ้นไปหนึ่งปี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ยอมรับเราเลยลุยเลยพื้นที่นี้ครับผมแล้วมีขั้นที่ส่งเสริมไปเรื่องการตลาดได้ไหมฮะ
ลุยเลยครับ ใช่ อันนี้ก็คือจุดเด่นเลยก็คือนอกจากมีขบวนการผลิต
อ่า อ่าฮะ
ขบวนการแปรรูปแล้วการตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่า อืม
earthsafe เนี่ยจะส่งทอดตั้งแต่ตลาดล่าง ตลาดกลาง
อ่า
แล้วก็ตลาดบนให้กับเกษตรกร
อืม
อยู่ที่ว่าเกษตรกรท่านนั้นจะมีศักยภาพ
อืม มีความพร้อม
มีความพร้อมพอที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
อืม
ไปสู่ห้างสรรพสินค้าทางคุณไก่นะครับสันหจุฑาจิราธิวัฒน์เนี่ยก็ช่วยเหลือพวกเราเต็มที่
อ่า ครับ อืม
และเราก็ เป็นเกษตรกรตัวเล็กๆเนี่ยที่บางคนมีแปลงพื้นที่ขนาดเล็กๆ
อ่าฮะ
ขนาดไม่ใหญ่แต่อยากจะได้มาตรฐานอินทรีย์วิถีไทย
ครับ
อยากจะได้
อืม อืม
มาตรฐานตัวเนี้ย
ครับ
มาเป็นมาตรฐานที่จะไปขายตรงนู้นตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมตรงนี้ด้านหนึ่งเราได้องค์ความรู้ในการแปรรูปนะครับและก็สินค้ามีมาตรฐาน
ครับ
อีกด้านหนึ่งเราถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีผ่านกระบวนการพ่อค้าคนกลาง
ใช่ครับ
earthsafe จะมาเป็นรอยต่อตรงนี้ซึ่ง earthsafe ไม่ได้มาหาผลประโยชน์ตรงนี้
ครับ ใช่
ถามอดุล ประเมินตัวเองอ่ะตอนนี้อยู่ในระดับที่ ขั้นที่
อ่าสำหรับผมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าผมเนี่ยเป็นทฤษฎีบันไดเก้าขั้นที่สมบูรณ์ผมอยู่ขั้นที่เก้าเรียบร้อยแล้ว
ห้า อ่าฮะ เพราะว่าตรงนี้สามารถพัฒนาตัวเองนอกจากแปรรูปนะฮะทำเพื่อขายขั้นที่แปดใช่ไหมฮะวันนี้ตรงนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้
ใช่ครับ
เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงพี่น้องเกษตรกรบริเวณนี้รวมทั้งทั่วประเทศ
ใช่เราพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้
อื
นะครับในรูปแบบของศูนย์การเรียนรู้ earthsafe อินทรีย์วิถีไทย
ม ครับ ครับ
คนที่เข้ามาเราก็จะแนะนำว่าต้องทำแบบนี้นะแบบนู้นนะ
ครับ
อยากจะปลูกยังไงต้องใช้ยังไง การทำน้ำหมัก
ครับ
การทำปุ๋ยหมัก
อ่าฮะ
จะทำวิถีในรูปแบบของอินทรีย์ทำได้อย่างไร
ครับ
เขาได้รับองค์ความรู้ไปเราก็ไปช่วยเหลือเขาไปแบ่งปันเขาจนเขามีผลผลิตก็เอามาส่งในจุดศูนย์กลางที่เป็นศูนย์การเรียนรู้
อืม ครับ โอเค
earthsafe อินทรีย์วิถีไทยตรงนี้ครับ
อืมบอกตรงทึ่งมาก
ครับ
นะเสียดายผมอยากจะให้ลูกๆผมคิดเหมือนอดุล อดุลครับถามคำถาม ที่เป็นหัวใจเลยผมคิดว่าหลายคนพอฟังตรงนี้แล้วอยากจะเป็นเกษตรกร
ครับ
ถ้าจะ walk in มาหาอดุลเนี่ยนะ อยากจะมาขออยู่ที่สวนสักสองสามวันมาอบรมหรือว่ามาเรียนรู้จากอดุลเนี่ยเพื่อที่จะเอาสิ่งดีๆตรงเนี้ยไปใช้ไปปฏิบัติมีค่าใช้จ่ายไหม
จริงๆเนี่ยการ
อ่า
การที่จะมีคนเข้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
ตั้งแต่หนึ่งคนเป็นต้นไปนะ
อ่า
ผมรับหมดเลย
อ่า
มาคนหนึ่งสองคนมาเป็นกลุ่มมาเป็นคณะมายังไงเนี่ยมาได้หมดเลย
อ่า อ่าฮะ
แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาจะมาเรียนรู้แบบไหน
อืม
ถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบ
อ่า
one day trip มาทั้งวันเลย
อ่ามา
มาเรียนรู้มากินข้าวมาอะไรกับเรามาอ่า
มามาเดินเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหามาได้เลยฮะ
มา มาได้เลย แต่ถ้ามามาฝึกปฏิบัติมากินข้าวกินอาหารเบรกมาทำกิจกรรมตามฐานต่างๆ
อ่า อ่า อ่า
ผมก็จะคิดอยู่ท่านละสามร้อยบาท
อ่า สามร้อยบาท
สามร้อยบาทพอแล้ว
ต่อวัน
ใช่ จริงๆก็คือค่าข้าวค่าน้ำที่เราจะทำให้เขานั่นแหละ
อ๋อ แล้วสามารถมาเดินเรียนรู้ตาม ตามฐานต่างๆซึ่งเรียกว่าองค์ความรู้เนี่ยคุณนำไป
ใช่
ปฏิบัติปั๊บเนี่ย
ปฏิบัติได้เลย เพราะว่าเราได้มีวิทยากรที่เป็นปราชญ์ที่เขาทำและประสบความสำเร็จจริงๆมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดด้วยไม่ใช่ผมอย่างเดียว
ฮะ อ๋ออ๋อไม่ใช่อดุลทำงานคนเดียว
เรามีปราชญ์ชุมชนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา
อ่าฮะ อือฮึ
นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
และเมื่อมีคนมาเรียนรู้
อ่าฮะ
ชุมชนเขาก็สามารถที่จะมีพืชผักสวนครัว
อืม ครับ
ทำผลผลิตแปรรูปทำขนมไทยมาวางขายที่ศูนย์ของเราก็จะเกิดเป็นรายได้หมุนเวียนในชุมชนได้อีกนี่คือนี่คืออีกอีกหนึ่งสังคมที่อยากจะให้ทางหน่วยงานได้รับรู้ว่า
อืม ครับ ครับผม อ่า โอเค อืม
ถ้าเราเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาในรูปแบบของชุมชนด้วยกันเนี่ย
ครับ
เราก็จะยืนอยู่ในจุดที่เราต้องการได้อย่างชัดเจน
ครับกับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะน้องอดุลวิเชียรชัยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นวิทยากรพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้
ครับ ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะให้ อดุลพูดอะไรกับ ไม่ต้องเอาคนรุ่นอื่นรุ่นไกลเอารุ่นอดุลเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้เด็กๆจำนวนมากเนี่ยสนใจเรื่องการเกษตร
ครับ
ลองบอกน้องๆเหล่านั้นหน่อย
คือสำหรับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ที่อยากจะมาทำการเกษตรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเรามีความเชื่ออย่างเดียวไม่พอเราต้องมีความศรัทธาในสิ่งที่เราจะทำด้วยศรัทธาในองค์ความรู้ที่เราได้รับมาศรัทธาในตัวตนที่เราจะสร้างอาชีพนั้นๆให้ได้อุปสรรคเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแต่ขออย่างเดียวคือไม่ย่อท้อนะครับต้องมีความเพียรมีความอุตสาหะนะครับไม่ย่นย่อต่อความยากลำบากและเราก็จะผ่านมันไปด้วยดีคติของผมนะครับก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับขอแค่เรามีความสุขในจุดที่เรายืนแค่นี้ก็เพียงพอนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในรูปแบบของการเกษตรได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่มีหัวใจเกษตรกรนะครับเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ผมคิดว่าสังคมควรจะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะสังคมไทยในวันนี้กำลังประสบปัญหาวิกฤตนะครับหลายอย่างเหลือเกินทางออกทางรอดของสังคมไทยจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆจากครอบครัวจากและเป็นสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เก็บรับบทเรียนจากน้องอดุลวิเชียรชัยนะครับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สังคมจะต้องให้การเรียนรู้ครับ ท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วง ที่เกษตรกรทุกคนต้องติดตามครับลับที่ต้องรู้เกษตรทันสมัยครับ
วิธีฉีดง่ายๆคือเข้าไปในครัว
ครับ
ไปหาผงชูรสมาสักหนึ่งช้อนชา
ไอ้ยะ หนึ่งชูรสไอ้ผงชูรสฮะ
อ่า เอาไปใส่ในน้ำเปล่าหนึ่งลิตร
อ่า หนึ่งช้อนชาน้ำเปล่าหนึ่งลิตร
อ่า
มาทำอะไรฮะ
ยังไม่พอนะครับ
ครับ
ไอ้ที่เรากินเครื่องดื่มชูกำลังกันทุกๆเช้าเนี่ย
กระทิงแดง
อ่าเอาสักหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะครับผม
เอาสักหนึ่งฝา เทใส่ลงไปเขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่า ครับครับ
อ่า เสร็จแล้วก็นำมาฉีด
ช่วงข่าวดีทั่วไทย พี อี เอ เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้งาน พี อี เอ Volta Application หลังจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า พี อี เอ Volta ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยผู้ใช้บริการสามารถใช้บริการเชื่อมต่อกับ พี อี เอ Volta Application ผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตซึ่งทำให้ผู้ใช้งานได้ค้นหาตำแหน่งสถานีและนำทางไปยังสถานีตรวจสอบสถานะสถานีอัดประจุพร้อมชำระค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าผ่านระบบการเติมเงินได้อย่างมั่นใจปลอดภัยและรวดเร็ว ล่าสุด พี อี เอ Volta Application ได้เพิ่มฟีเจอร์ Auto Charge บน พี อี เอ Volta Application เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับฟีเจอร์ Auto Charge ถูกพัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานสถานีอัดประจุไฟฟ้าบน พี อี เอ Volta Platform ให้แก่ผู้ใช้บริการ เฉลิมชัยเร่งดันพังงาเป็นครัวของอันดามัน ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ สหกรณ์การเกษตรตะกั่วป่าจำกัด อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ทั้งนี้จังหวัดพังงามีการปลูกยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัด นอกจากนี้ในส่วนของการดำเนินงานด้านประมงจังหวัดพังงามีกิจกรรมการดำเนินงานทั้งการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนถิ่นกิจกรรมการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มและการแก้ไขปัญหาการเลี้ยงกุ้งทะเล ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มุ่งหวังให้จังหวัดพังงาเป็นครัวของอันดามัน อลงกรณ์หารือร่วมรองรัฐมนตรีด้านการประมงนอร์เวย์ นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การต้อนรับนายวิดาอูริกเซน รองรัฐมนตรีด้านการประมงและนโยบายทางทะเลกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมประมงนอร์เวย์และคณะ โดยฝ่ายนอร์เวย์ได้นำเสนอปฏิญญาโคเปนเฮเกนเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างประชาคมโลกในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติผ่านการทำประมงซึ่งปัจจุบันมี สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกให้การสนับสนุน นอกจากนี้ฝ่ายไทยได้ขอการสนับสนุนความเชี่ยวชาญจากนอร์เวย์ในการสำรวจทรัพยากรประมงและสมุทรศาสตร์บริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันตอนล่าง ฝ่ายไทยหวังว่าจะได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและดำเนินการร่วมกัน พี อี เอ สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ลับที่ต้องรู้เกษตรทันสมัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รับที่ต้องรู้วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอคลองหลวงตำบลคลองหกครับจังหวัดปทุมธานี อยู่กับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ คุณอดุลครับ สวัสดีครับน้องอดุลครับครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เห็นบอกว่ามีเทคนิคดีๆ ในการทำเห็ดนะให้มันมีผลผลิตทั้งปี
ครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเห็นว่าเกษตรกรหลายคนเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเห็ด
ครับ อ่า ใช่ครับ
เพาะแล้วพอเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ยเห็ดออกน้อย
อ่าฮะ
เห็ดไม่ออกหรือว่าช่วงฤดูปกติน่ะเห็ดออกไม่ตามต้องการที่ตัวเองต้องการ
อืม ครับ
เดือนนึงเนี่ยออกมาไม่ถึงสองครั้ง
อืมฮึ
แต่ของเราเนี่ยยังไงก็ต้องทำให้เห็ดเนี่ยเจริญเติบโตได้ทุกๆอาทิตย์
อืม ครับ
เก็บได้อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสี่ครั้ง
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเก็บได้หนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วจะมีตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
ไม่มีเว้นวรรคเลย
ไม่มีเว้นวรรคเลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือ
โอ้โหครับ ครับ
วัตถุดิบที่เราใส่ไปในก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเป็นวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ไม่มีสารเคมี ตรงนี้บางที่เนี่ยมีสารเคมีปนเปื้อนก็เลยทำให้เชื้อราของเห็ดเนี่ยที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยก็หยุดการเจริญเติบโตก็เลยทำให้ช่วงเกิดภาวะเขาเรียกว่าอาการของน็อกเชื้อน็อกก้อน
อ๋อ อืม อืม ครับ อืม
เห็ดก็ไม่ออกไม่เจริญเติบโตแล้วเวลาเราบ่มเชื้อไว้อย่างน้อยเนี่ยครับสามสิบห้าวัน
ครับ อืม อ่าฮะ สามสิบห้าวัน
เมื่อครบ สามสิบห้า วันแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเปิดเลย
อ่า
เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยเขาเดินเต็มตูดก้อน
อ่าฮะ ครับครับ
สามสิบห้า วันก็จริง แต่เราจะต้องใช้ระยะเวลาอีก
ครับ
ห้า วันให้เขาเนี่ยทำฟอร์มดอกจากตูดก้อนเนี่ย
อืม ครับ
ดันขึ้นมาอยู่ที่ปากก้อนก่อน
ครับอันนี้คือเทคนิคเบื้องต้นเลยใช่ไหมฮะว่า
ใช่
จะต้องมีฝ้านะฮะให้มันเรียกว่าเกือบเต็มทั้งก้อนใช่ไหมฮะค่อยเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องเลย
ครับผมอันนี้คือหนึ่งเทคนิคนะฮะในการในการที่จะเพาะเห็ดเพื่อที่จะขายหรือว่ากินเองช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีปัญหาใช่ไหมฮะว่าเห็ดไม่ออกเนี่ยนะฮะเราแก้ปัญหายังไง
ใช่ครับ ครับ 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 การแก้ปัญหาของเราเนี่ยคือช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะต้องปรับสภาพภายในโรงเรือน
ครับ อืม
ให้มีอากาศสัมผัสพอเหมาะพอสม
อืม
คือเข้ามาแล้วเราหายใจสะดวก
ครับ
หายใจสดชื่นอากาศไม่แห้งเข้ามาเนื้อตัวไม่เหนอะหนะอันเนี้ย
อ่า อืม
สัมผัสแรกที่เราเข้ามาคือรู้แล้วว่าโอเคอุณหภูมิได้แต่ถ้าเข้ามาอบอ้าวร้อนอากาศแห้งควรที่จะต้องรดน้ำทำเป็นลักษณะของสปริงเกอร์
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
บนหลังคา
อืม
ก็ได้เปรียบเสมือนเป็นลักษณะของฝนตก
ครับครับ
แล้วก็ปรับบริบทรอบข้างเคียงของโรงเรือนเนี่ยให้มีในเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น
ครับ อ่าฮะ อ๋อต้องเอาต้องเอาต้นไม้อย่างอื่นมาใส่ด้วย
เอาในเรื่อง อ่าใช่ครับ
นะฮะเพื่อให้มันเกิดกระบวนการ
หรือว่าบางบางที่เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของเอาเป็นพืชที่สามารถไล่แมลงไล่ยุงได้ก็ปลูกตะไคร้หอมรอบๆโรงเรือน
อืม เดี๋ยวก่อนพูดถึงยุงแมลงแมลงเนี่ยพอเข้าใจได้
ครับ
ยุงนี่มีผลต่อเห็ดเหรอฮะ
ยุงเนี่ยคือมันมันมีมีอิทธิพลที่ว่าเวลามันเข้ามาเนี่ยมันจะมันจะดึงแมลงอื่นเข้ามาด้วย
อ่า อ๋อครับ
พอดึงแมลงอื่นเข้ามาด้วยเวลายุงมันไปแล้วเนี่ยแมลงอื่นมันก็จะมาอาศัย
อืม อืม ครับ
มาไข่วางอ่าไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกแมลงหางหนีบหรือว่าจะเป็นตระกูลไรต่างๆ
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ
พวกนี้มันเป็นพาหะที่นำเชื้อโรคนำแบคทีเรียเข้ามาก็มาจากตัวยุงเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องคำนึง
อืม อืม ครับ
เห็ดจะออกดีไม่ดีก็ต้องขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย
ครับ
และอันดับสองก็คือเมื่อเราปรับสภาพของน้ำของอุณหภูมิได้แล้วจะต้องรู้ในทิศทางของลมด้วย
อ่าฮะ อ่า โอเคฮะ
หลักชัยภูมิที่สำคัญ
ครับผม
ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเห็ดเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าทำตามเงื่อนไขนี้น้องอดุลรับรองว่าในฤดูร้อนหรือฤดูที่เห็ดไม่ออกเนี่ยเห็ดก็จะออกให้เรา
จะออกจะเจริญเติบโตได้ตามที่เราต้องการเลยและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าอาการของดอกเนี่ยมันไม่ยอมเจริญเติบโตหรือว่าไม่ยอมทำฟอร์มดอกสักทีหนึ่งเทคนิคอีกง่ายๆหนึ่งเข้าไปในครัว
ครับ ฮะ ครับ อ่า ครับ
ไปหาผงชูรสมาสักหนึ่งช้อนชา
ไอ้ยะ
เอาไปใส่ในน้ำเปล่าหนึ่งลิตรยังไม่พอนะครับ
ฮะ อ่า ครับ
ไอ้ที่เรากินเครื่องดื่มชูกำลังกันทุกๆเช้าเนี่ย
กระทิงแดง
อ่าเอาสักหนึ่งฝา
ครับผม อ่า
เทใส่ลงไปเขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับครับ
อ่าเสร็จแล้วก็นำมาฉีด
อ๋อ
บริเวณที่ปากก้อนฉีดห่างๆรัศมีห่างอยู่ประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
เออฮะ ฉีดฉีดฉีดนะ
ฉีดผ่านไป
อ่าครับผม
อ่าเช้าแล้วก็เย็นไม่เกินสองวัน
อ่า เห็นผล
ดอกเห็ดเขาจะทำฟอร์มดอกมาเหตุผลก็คือเวลาที่เห็ดเขาไม่ยอมเจริญเติบโตเนี่ยก็คือเขาขาดในเรื่องของตัวกลูโคส
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
เพราะบางทีพออากาศมันแห้งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลได้ทันทีฉีดกลูโคสให้เขาไปเลยเป็นอาหารทางด่วนที่ไปที่ปาก
อ่าฮะ อืม โอเค อ่าฮะ
เขาก็จะได้รับกลูโคสแล้วก็จะเจริญเติบโตออกมาแข็งแรงสามารถดึงสารอาหารที่เราผสมไว้ในก้อนออกมาได้ดีก็จะได้ดอกเห็ดที่ใหญ่ที่อวบแล้วก็ที่ดำสมบูรณ์เอาไปขายได้เอาไปแบ่งปันได้
ครับ อืม ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ และที่สำคัญอินทรีย์ล้วนๆนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเคล็ดลับในการเพาะเห็ดนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตทั้งปีนะครับเคล็ดลับวิชาความรู้เหล่านี้นะครับหาชมได้ในรายการคนนำทางซึ่งออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงสิบนาที